ครับ สวัสดีครับ ช่างตุ้มครับ วันนี้นะครับ อะไหล่ผมสั่งมาอีกแล้วนะครับ ตะแกรงนะครับ ผมได้ตัวนี้แล้วนะครับ ตัวกล่องขาวนะครับ ตีหมุด 6 หมุดนะครับ แล้วก็หน้าแปลนแซม 3 นะครับ หน้าแปลนแซม 3 เป็นตัวใหม่นะครับ มีฝาปิดด้วยนะครับ แต่ไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ รุ่นนี้กำลังการดูดของแกลบและทำความสะอาดข้าวมันพอดีนะครับ แล้วก็ชุดพัดลมบดแกลบเข้าอีกนะครับ ส่วนลูกค้าที่มีเครื่องสีข้าวไทยท็อปนะครับ ถ้าไม่อยากส่งมาทำนะครับ ผมก็ทำให้ได้นะครับ เพราะว่าผมหาตัวนี้ได้แล้ว ตัวนี้เนี่ยนะครับ ห้องมันครับ ได้แล้วนะครับ ก็สามารถแปลงได้เลยนะครับ ซื้อไปทั้งชุด เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับว่าถ้าทั้งชุดเนี่ยมันจะขายราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมมาแจ้งในคลิปอีกทีครับ ส่วนหน้าแปลนแซม 3 นะครับ ตอบโจทย์การใช้งาน 1 เม็ดข้าวสวยนะครับ แล้วก็สะอาด ทำให้แกนสึกช้านะครับ อันนี้ผมสต็อกไว้เยอะเลยนะครับ แล้วก็บอกเฮียแกสต็อกเพิ่มอีกด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าน่าจะได้ใช้เยอะแน่นอนครับ ก็ขอบคุณนะครับ ลูกค้าที่ติดตามและลองทดสอบสั่งอะไหล่ไปใช้นะครับ ถ้าตอบโจทย์ยังไง ก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปผมได้นะครับ ก็ส่วนมากลูกค้าส่งให้ดูนะครับ ก็ตอบโจทย์เป็นอย่างดีนะครับ ก็ยินดีนะครับให้บริการ ก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของช่างตุ้มด้วยครับ สวัสดีครับ